ปิดท้ายเมนูค่ำคืนนี้ครับพี่พิษที่เป็นคนฝานแต่พี่ซันจะเป็นคนปรุงครับยำบักม่วงครับวันนี้ ใส่อย่างไรพี่มีหอมแดงอยู่มีกุ้งอยู่
บ่ครับบ้านบ้านบ้าน
หอมบ้านที่เกาขัวเขานี่ล่ะ
ไม่มีกุ้งหรอก
แม่เออ คือ
ย่ำแล้วแล้วเอาเกียร์มาห้อยรถดีมาห้อยแล้วย่ำ
แล้วมันมีหน่วยแบบเขาเอิ้นหยังโอเคแบบหามๆบ่
เปลี่ยน
หงเฮิมครับ มองห้ามห้ามครับห้าม
เออแบบสุกคาต้นครับแบบว่าส้มๆเปรี้ยวๆนี่แหละครับมันแซ่บเขา
มะม่วงห้าม
แซ่บด้วยค่ะ
เอิ้นแบบ หามๆนะครับ
ถ้าแซ่บว่าแซ่บกับพี่ป้าบ่ปากค่ะ
เต็มปากแล้วพี่ว่าอยู่นี่
ค่ะ ปากก็ได้พี่ป้า
<laughs> หุ่นผู้มักคักหุ่นมักของหวานคักเลยนั่น
พี่บอยยังแซ่บ
เอาไปทั้งพี่พิษแน่พี่สั้นแน่เดี๋ยวผมชิม
อันนี้กินกับเขากันยังไง
แมนอีหลีแซ่บอีหลีครับกิน
อันนี้แฟนคลับ
เดี๋ยว
กับเขา
แบบนี้ครับ
นี้พี่ปิดจะกินอยู่ค่ะ
มันนี่เป็นแต่สะโอนเนาะมันหน่วยใหญ่คักแล้ว
บอกนี่ก็นี่แหละครับแบบซุกแบบซุกคาต้นกำลังแบบ
3 หน่วยโลครับนี่
บ้านเฮาเขาเอิ้นบักม่วงอัน เขาไปหาอันกวงซ้อนแม่นบ่
อัน นี้มองบ่เป็นม่วงเขียวใหญ่วะนี่
แม่นบ่พี่ เขาเอิ้นบักม่วงกวนซ้อนแม่นบ่ครับมันสุกคาต้น
สามฤดู แมนค่ะแมน
สารฤดูครับครับแม่นต้นซ้อนนะครับแต่ว่า
บักม่วงอหย่างพันธุ์หยังเขาเอิ้น
สามฤดู
ตัวนี้เป็นสารฤดูครับ
ซื้อมันพันธุ์มันแหม
ครับสารฤดู
มันบ่มีดอกสามฤดูเลยมันต้องบักม่วง
มี
นี่
โชคอันนั้นบักม่วงใหญ่บักม่วงน้อยบักม่วงแก้ว
โชคกันนั่นค่ะโชคกันนั่น
เออ ฉันได้ไหม
น่าจะเป็นช่วงนั้นสารฤดูนะครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมชิมให้เบิ่ง พี่บอยกินกับข้าวครับ
พี่บอยเฒ่าแล้ว
มีแต่คนมาจังซี่ล่ะผมก็จะค้านอยู่เด้กินผลไม้กับข้าวนี่เริ่มเฒ่าแล้วเด้อว่าซั่นโอ้มันแซ่บครับเด็กน้อยก็กินได้บ่ได้ว่าผู้เฒ่า ถึงเขาอยู่ครับหวาน
คุณผู้เฒ่านั่งอยู่หุ่นนะ
ดาวพันธุ์แล้วเป็นเป่าเต่าย่างครับช่วงนี้บ่เป็นหยัง
เออเราไป เราสิย่างปลาหมึกอีก
สุดยอดบักม่วง อยู่ฮอลแลนด์หน่วยจักบาทหน่วยครับที่ว่า
เนี่ย ประมาณเกือบ5 ยูโรคนละ
หาดูด้วย
หน่วยละ
บาททั่ว
พาจับเบิ่งจับ
200คนละ
ด้วยละสอง
มันหน่วยใหญ่เนาะ
เออดีครับ
เกือบกิโลเนาะ
ครับ แซ่บมากครับ
อยู่ร้านดีอย่างหนึ่งที่ผ่าคือ เป็นก่อนเขาเป็นพร้อมเขาเป็นหลังเขา
โอเค พี่ชิมก่อน
บอก
สามเทื่อครับ แล้วก็จะหายไป
เป็นตาสะออนเนาะ
ครับนี่มาจากร้านมันจริงเสียนะครับ
สะออนแปลว่าอะไรพี่ฟ้าไอ้แบบว่า
ที่สุดยอดมากครับ โอ้สมพอมันหน่วยใหญ่
อ่อนซ้อนกับโบกีโอ้ย
ขี่มันใส่มันงามแล้วเออ
ครับอาจจะแม่นครับอาจจะแม่นครับ
งามงามอีเลย
แปลว่ายังบาดที่นี่
งาม
ภาษา
เวลาพี่พีทไปรถมันยังเขาดี
ภาษาไทย
ครับ
ถ้ากันแปลก็บ่ได้
มันอย่างผู้สาวอยู่หัน
แม่นค่ะ
เน
อ่อนซ้อน่ สะออน
จนสั้นมามีเงินจ่ายค่ะเส้นไว้
เออน่าสนใจ
สุดยอดครับ
จะซัน
แซ่บมาก เดี๋ยวเราเบิ่งตอนยำครับเดี๋ยวแบทจะเป็นก่อน
ครับ
เบิ่งยำ หมกม่วงสูตรพิซซ่าครับ เห็ดแบบคุล้นคุล้นเอาเลยครับข้นละ คุกคุกเอาครับยำม่วง
มันบ้าน มันบ้านครับ
มีชูรสน้ำปลาครับ
ตั้งแต่ มือเศร้าเกี่ยวนี่มาขันยังแซ่บครับ
แม่น ซับเป็นหน่วยเนาะพี่เนาะแต่ก่อนเนาะแล้วก็เอาเกียร์มาใส่แล้วก็ยำ
แม่น ครับ นั่นแหละครับนั่นคือรสชาติที่มัน
ขยำขยำ เค็มขี่มือยังแสบอะครับ
รสชาติที่ดีที่สุดเลยเข้มอยู่มือนะครับรสชาติที่ดีที่สุด
จนแหลมแล้วยังกินแบบที่นี่ น้ำนัวยังเต็มปากอยู่กัดแต่เราต้องเป็นม่วงหน่อยเป็นแบบนั้น พริกขั่วรสดีครับ ขาดบ่ได้คือ
ใส่ปลาแดกสักนิดนึงครับ
เส้นทางสาย
เป็นทางครับ
อีสานเรานี่ขาดปลาแดกบ่ได้ เส้นทางสายปลาแดก หอม หอมปูครับ
นี่ก็เมนูกับแกล้มครับสุดท้ายครับ
แม่น แม่นครับ แต่ธรรมดาถ้าเขาเจ้ายำครบสูตรตามเมืองอีหลีนี่โอ้เป็นตาแซ่บของเจ้าอีหลีเด้พี่
เพื่อที่ แม่นเพราะว่าอันนี้เขาก็
น้ำลายเหี่ยนำ
แม่นอันนี้เขายัง
เขาเจ้ามีกุ้ง
ขาดหลาย
กุ้งแห้ง แล้วก็หอมใหญ่จั่งซี้น้ำมันตาลเยิ้มๆนะใส่ เขาเอิ้นบักม่วง
น้ำตาลแบบนี้
บักม่วงน้ำปลาหวานเขาเจ้าเอิ้นน่ะตอนเขานี่ยำบักม่วงแบบอีสานครับ
น้ำตาลเล่ครับนี่น้ำตาลเล่ครับนี่
นี่ ครับ
มันจะใส่
นั่นล่ะแซ่บอีหลียำม่วงแบบ
นี่คือ
ในเมืองแต่ว่าเขาเจ้าขายแพงเลยแต่อันบ้านเฮานี่นี่แหละครับคือยำบักม่วงบ้านเฮาคั้นบักม่วงละ
ตอนนี้เขาบ้านๆครับบ้านๆครับ
หอมเลยครับมาก
บ้านมาครับ
ขายครับ ไปเรียบร้อยครับ ไปตามไปครับ
ครับ
ไปชิมข้างนอก
หนึ่งสองสาม
ของฝากหิ้วไปได้
ครับเสร็จเรียบร้อย
นั่งเครื่องสามารถหิ้วได้คนละ
แม่ แม่เจ๊บอกว่า
3 โลบ่
โหลดน้ำกลนมากก็ได้
25 กิโล 20 กิโล
เอาขึ้นโหลดที่หลังมาสั่งมาที่หลังก็ได้
20 กิโล
ยำบักม่วงฝีมือพี่
สิ
ของฝากเขาใส่
สั้นครับ
coffer เข้ากระเป๋า
ใส่บักพริก
บ้านๆครับบ้าน
เข้าใต้เลยใต้
ข้าวคั่วธรรมดานี่แหละ
ๆบ้านครับ
เครื่อง
น้ำปลาแดกหยอดลงเท่านี้แหละครับ
นี่จะใต้เครื่องหมดแล้วล่ะถ้าเอาหิ้วมาน่ะเทื่อละ20 กิโลน่ะ20 23สามารถเอามาได้
เดี๋ยวให้บ่าวชิมน้ำครับ
อ๋อบ่ครับมา เอาคำใหญ่ๆบ่ครับเนี่ย บ่ลาเด้ มันสิเบิด
แล้วแต่ครับแล้วแต่น้องจัด
ร้าน อีกร้านขายปลาที่นั่น
ตาหวานแล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับ ในเบารายการได้ที่แล้ว
อ
ไหนื
ม
เขากินไปป่วยเพื่อนเรียกมากเรียกกีอีก
แนวมันแซ่บเนาะ
เฮ็ดหยังก็เสียบแล้ว
ก่อนนึงได้สองก่อนเขากินเลย
ฝากชิมมานะ
ครับพี่
คำแซ่บๆแล้วคำหนึ่งครับ
เลือก
ต้อง
แค่แบบเกม
ไปล่างมือแรงไม่กิน
เกมมาแกนเดี๋ยวเพื่อน
หากินยากเลยครับ
ฉันอยู่ข้างล่างอยู่ของ
หายูโรพี่ฝ่าวาอยู่
แต่มาเป่า
ฮอลแลนด์
แต่
ครับ
เป่าเค้กให้พี่ดิ
ครับผมหอมปลาแดกหินๆ
อีกนะอีกนะคำนึง
โอ้
ครับ
เอาอีแต่
นี่ครับยืนยันความแซ่บตรงนี้เบิ้ล
อืม
กินแล้วแซ่บพร้อม
อืมอืม
สุดยอดครับ
แซ่บเลย
เห็ดปากตุ้มสูงมันจะแซ่บไปพี่
ดูมาเป่าแล้ว
เอาพี่
เป็นลูกเป่าเลย
กินบ่ได้
อย่าขัด
สะใจ
เฮ้ย
กินบ่ได้คาลัม
เอาไม่เท่าสะใจ
กินบ่ได้คาลัมผม
เท่าว่าซั่น ไปออกยูทูบเท่าใดเนาะหวาน
ครับเราจะมีเอาเค้กครับแบบนี้
แล้วมาเป่า
บ่ครับเรารู้ครับพี่
หนาเละลูกพี่
ฝรั่งไม่ต้องกิน
เละเด้อเละเด้อเละเด้อเจ้าเด้อ
เคยแกะเค้กบ่เนาะวะทีนี้
ไม่เคยแกะค่ะ
แต่ดูแลแก้วเราก็น่ะไปก็น่าโยกเห็น
ข้างๆข้างๆอยู่ข้างๆ
อืม นั่นแหละค่ะ
ครับ
เละเละเละโอ้ยเนาะ
เหยียบครับ
ปวดนั่นเร็วพี่บอยพี่ป่าเฮ็ดจนไม่รู้จักแม่เอาแต่เตรียมออกกันแล้วเด้อนั่น
เดี๋ยวด้วย นี่แม่นี่แม่นี่แม่ใกล้ๆนี่ นี่แม่ โมแม่
เอาสิเป่าเค้กครับ
เพียง
ดึงออกมาเลยหนังถาดนะ
เอาถือไว้ถือไว้ถือไว้
ดึงถาดสีชมพูออกมาเลย
เขาดึงถาด
เฮ้ยบาดถือไว้นะ
เนี่ย
อย่าบอกนะว่าเจเอ็ม
ว่า
ซื้อมาให้ผิดก่อน
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหนี่แหละครับปิดถ่ายของหวานมาที่นี่
ต้องญาติกันของนี้
ของหมากเลยมาที่นี่
นั่นแหละ
เอาปักเทียนปักเทียนตามอายุที่นี่จะได้หูจักว่าอายุเท่าไหร่
เทียนบ่มี
ปักเล่มเดียว
เทียนนี่
พี่บอยบอกว่าปักเลยเดียว
เล่มเดียวแม่นพี่บอยคิดคือผิดเลยเล่ม
ต้นกับขวบเดียวเนาะ
แน
เดียวแน่นอนเลย
่ บอทัน เล่มเดียวก็คือ100 ปีอย่างนี้นะ กันสองเหลี่ยมคือ20สามเหลี่ยมคือ30
สาธุบ่มีผู้ใดเมืองค่ะ100 ปี
บอกรอดปีเป็นขี้เจ้าของนั่นแหละ
พี่สั้นกับบ่เมืองผิด
อุ้ย ผมเป็นยังครับเพื่อนยัง
นี่คืออายุที่เฉลยนะครับของพี่ๆนะครับ
ครับผม
โทษนะครับท่านครับ
โอ
4ครับ
้
ไทยแลนด์นี่
สี่ครับ
สี่
หลักสี่แล้วบอก
ครับ 4
เอาละ
กำลังเข้าหลักสี่เหรอ
ครับ แต่ว่าไอ้
โอ้ยแสดงว่าเจ็บพิษเพิ่นดว
ถ้าเลขต่อไปบ่เปิดเผยครับ
งกำลังด
โอีเคโอเคได้ได้อ่ะ
นี่คือ 4 ขึ้นครับ 4
กำลัง
จุด
นำหน้าแล้วครับ
จะเข้าจะอัน
จุดพี่จุด
ดวงอันแบบว่า
อย่ามาได้ 49
กำลังสบาย เพราะว่าเลขสี่มันเป็นเรือนหอเด้เป็นเรือนหอ
พี่ไหวเออ
29 29 กับ 12เดือนครับ
เรือนหอนั่งอยู่เรือนหอ
บายค่ะพี่ป่าขอบคุณค่ะ
อืม
พี่พีชนี่ 49 ปี
ได้สบายขึ้นแล้ว
12 เดือนนะครับ
นั่น แน่
อืม
50โลสัน
เอา
โอ้มองหนาเลยที
50เมื่อโมเมนต์ ถ้าได้พอ50
สั้นเอ้ย เจ้าอย่าบอกอีกคนเสียหลาย
ได้ที่แล้วที่นี่เอา พี่ซันเราหมดตัวผมเห็นเนี่ยพี่ซันครับ
เรียบร้อยเอาไปเลย
ทาร่องอยู่นี่เอาไปขึ้นต้นให้นะพี่ว่า
เนี่ย
อ่า
จุดแล้วบ่
บาดคอครับ
จุดแล้วครับ เราจะ
เอา
ร้อง Happy Birthday กันนะครับเปิดได้พี่เปิดได้เออ
เอาไหม Happy birthday to you
สี สีเอ๋ยสีโจตันสีทีโอเอและสี โอ้ยโอ้ย
บางคนกำลังจิตตั้งใจร้อง
มือนี่เป็นมือสันวันดี
สีสีสี
ดีใจแล้วเจ้าของงานสุดยอดครับ
โอ้ยสีจุดสันคิดว่าเอาเด้อ
Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะจ๊ะขอให้
ตั้งไว้ละเดี๋ยวเขาไป นั่งข้าง เห็นเขาปะ
ค่ะ
ร่ำขอให้รวย
ไอ้พี่สั้นนั่งนี่ พี่พิษจะมาอีกไหมผมนั่งสามคนไหม
ปรารถนาสิ่งใดได้ดังนึก มีบ้านตึกใหญ่โตไร้ทุกเข็น
พี่พิษมาติดนี่พี่สั้นนั่งนี่
มีชีวิตจิตสว่างดั่งจันเพ็ญ มีรถเบนซ์เกียรติยศปรากฏไกล
เร็วๆพี่เรียกซีสิเฮียเลยนี่ เอาลองออกไหมลองออกไหม
วันเกิดท่านมือนี้ก็มาเว้ากล่าวอวยพร ขอกราบวิงวอนไหว้พระรัตนตรัยให้มาซอย
เอาก่อนยกก่อน
เทวดาใหญ่น้อยมาซอยคุ้มยาสิไหล กับทั้งดลบันดาลให้ท่านอยู่ดีมี
โอ้ยยามใดสิเป่าบ่ยามใดสิร้องเนาะ
สุขยิ่ง สิ่งใดดีให้ลังเข้า
เออดี
สิ่งใดให้ให้ลังหนี
จบแล้วบ่ จบมันสิยาวอยู่เหรอพี่
ได้มีเป็นคือคิดไว้สุขสำบาย
เอา
ว่าสิลุกขึ้นฟ้อน
ม่วนซื่น
เอ๊ะกำลัง
จักบาท
เอาเพลง
จบ
อวยพรอะไรสิเนาะ
ยาว
เอา
อายุยืนบ่เจ็บไข้
เอาแต่ไปปิด
สมใจท่านผู้สุอัน
เดี๋ยวมันสิไปเพลงอื่นมันสิเป็นคลิปอื่นนี่
เด้อสาธุ รวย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 
โอเค
เอา
Happy birthday
Happy birthday to you Happy
ครับ
Happy birthday to you
birthday to you
เอาเด้อครับมาเป่าเค้กกันเด้อ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you.
ก็มีความสุขกันหลายครับ
เปิดพรก่อน
Langzaam leven, langzaam leven, in de
ละอ้อละอ้อเนียนละอ้อละอ้อละอ้อ
ionia, in de colia.
ขอให้สวยๆรวยๆ
ปลิบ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 
ขอให้มีความสุขครับ
เป็นภาษาอย่างไรจะว่าด้วยนะ
ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ครับผม
ฮอลแลนด์ภาษาฮอลแลนด์
เอา
โอ้ครับผม
ตัดเค้กครับที่นี่เราต้องเอากล้องเขาตั้งมาหันหลังตัด
กินเลย ไอ้สั้นมีดเจ้าอยู่ไส ไอ้สั้นมักมีดจ้ะ
ก็ตัดขึ้นเราอีกแล้ว
จังได๋เขาตัดไปสองก้อนแล้ว มันเกิด
โปเกมอนกันนะ
คนเดียวแต่ว่าเค้กสามก้อนมื้อนี้
เพลง
เออ
ก้อนสุดท้าย
อืมอุ้ย
ลงคลิปไปอยู่เพลงนี่เดี๋ยว
สิคักเนาะ
ค่ะ ผู้นั้นก็ถือมาผู้นี้ก็ถือมา
โอเค
<laughs> เป็นเค้กสามก้อน
ครับ
เค้กนี่ข้อยสิไปกินแต่วันเกิด
ขอให้พี่พีทมีความสุขหลายๆครับผม
เออแต่อวยพรได้ไหมเออ
คันบ่วันเกิดข้อยบ่ซื้อกิน
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่า
อันนี้ก็หัวตะเห็นนี่ล่ะ
ข้อยสิกินแต่วันเกิด
อยู่ดีมีแห้งเด้อครับพี่เด้อ
แต่ว่าฝรั่งเขากินตลอด
ขอบคุณค่ะ
งึดฝรั่งกิน มันมักอีหลีฝรั่ง
แต่บ้านเฮาก็
เพราะมัน
ไม่ต้องตัดหรอกเพราะว่า
สิกินแต่วันเกิดนะ
เป็นอ้วนรั่วฝรั่งมันมักอ้วนรั่ว
นี่ไงนี่
มักไอศกรีมมัก
นั่งตัดแล้วก็กินอวยพรกันคนละชิ้นสองชิ้น
เค้ก
มันยังบ่ใส่มันบ่เป็นอีหยัง
เอาลูกเอาไงมากเลย
แซ่บมาก
ไม่ได้ใส่หยัง
แซ่บมาก
โอ้อิหยังวะ
เค้กช็อกโกแลต
โอ้ยเสียมันก็เลยเป็นแบบของไม่ได้ใส่อยู่แล้วมันมีเวลาที่
พวกนี้มันไม่พวกติดติดติดข้างๆพี่บอยชิมหรอวะเอามาอีกกันกล่องมาอีกกันนะ
จักแสบบ่แสบแล้วครับเบิร์ดสองแล้วครับ
เปิดชีวิตเปิดชีวิตเปิดชีวิต ครับคนรวมร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกัน สุดยอดมากครับ
อายคน
เบิ่งเครื่องเสียง <coughs> เบิ่งเครื่องเสียงพี่สั้นครับ สุดยอดมาก เยี่ยมมากครับมื้อนี้มีความสุขหลายๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ